ครับเช้านี้จากฟาร์มหนูนาพากันรวยนะครับ ออยู่สิงห์บุรีอำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีนะหรือที่เรียกติดปากกันก็คือเขื่อนบางโฉมศรีนะครับ เช้านี้เรามี โปรแกรมส่ง หนูพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ให้กับลูกค้านะครับสิบคู่ในจำนวนสิบคู่วันนี้ก็ เป็นหนูไซส์สวยๆทุกตัวนะครับผม ก็ไซส์สวยๆทุกตัวเลย ซึ่งหนูเราจากฟาร์มของเราเนี่ย เราจับคู่ ไว้ให้ลูกค้าแล้วโดยที่ลูกค้าไม่ต้องซื้อมาเป็นแบบเป็นตัวหรือว่าแยกบ่อเอาไป คือของเราเนี่ยเราจับ คู่ ลงบ่อไว้เรียบร้อยคุ้นหนูมีความคุ้นเคยกันแล้ว เสร็จแล้วเวลาลูกค้าได้หนูไปก็สามารถอยู่ในบ่อเดียวกันแล้วก็ไม่กัดกันแล้ว แล้วก็พร้อมที่จะออกลูกได้เลยเพราะว่าอย่างชุดนี้ ของเราผสมให้ไว้แล้วเจ็ดวันนะครับ หนูคุ้นเคยกันแล้วเจ็ดวัน ก็เดี๋ยวลูกค้า ไปไปถึงมือลูกค้าแล้วเนี่ยลูกค้านับหนึ่งได้เลย หนึ่งถึงสิบห้าวันเต็มที่ หนูผสมพันธุ์กันแน่นอน แล้วก็นับอีกยี่สิบห้าวันหนูคลอด นี่คือ เป็นเทคนิค การทำ หนูพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ส่งให้ลูกค้าซึ่งลูกค้าจะได้หนู ได้ลูกหนูเร็วขึ้น ก็เราขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผม